วันนี้จะมาสอนวิธีเก็บดอกไม้ที่มันร่วงจากต้น แทนที่เราจะทิ้งนะคะ เราก็มาจัดให้มันสวยงาม นี่คือดอกลีลาวดีนะคะ เห็นไหมคะ มันก็ร่วงมา ดิฉันก็พยายามไปเดินเก็บ แล้วก็เอามาจัด ก่อนอื่นเราก็มาล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนนะ ให้มันฟื้นตัวค่ะ จะใส่วิตามินซีหรือแคลเซียมก็ได้ค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับหน้าร้อนนะคะ เราใช้ถ้วยแก้ว ใส่น้ำแล้วก็ใส่ใบไม้ แล้วก็เอาดอกไม้วาง เราก็จะนึกถึงรูปภาพให้มันเป็นศิลป์หน่อย จัดให้มันโค้งนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นรูปโค้ง อันนี้จัดให้มันเป็นรูปโค้งนะคะ คล้ายๆตัว C เราก็จินตนาการเอาค่ะ ดอกไม้มันขาว เราก็ต้องเอาใบมันมาช่วย ตอนนี้มันเป็นดอกลีลาวดี เราก็ใช้ใบลีลาวดี หรือจะใช้ใบอื่นมาแซมก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ดิฉันเคยจัดที่โรงพยาบาลพระศรี แขกไปจากกรมนะคะ เขาก็จะชม บอกว่าโอ้โหมันร้อน พอมาเห็นดอกไม้ ที่นักโภชนาการเขาถามว่าใครจัด เขาบอกนักโภชนาการจัด เขาก็บอกมีความรู้สึกสดชื่นทันที เพราะมันจะมีน้ำ เราพยายามจะใช้อ่างแก้วนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จัดใบไม้เรียง ถ้าหัวมันเราก็ใช้ใบเล็กหน่อย อันนี้เราใช้ดอกกาสะลองช่วยค่ะ เมื่อเช้าไปเดินเก็บที่หมู่บ้านเนี่ยค่ะ ใช้ดอกกาสะลองช่วย ดูให้มันอ่อนหวานเนี่ยค่ะ ไม่งั้นมันจะแข็งทื่อๆนะคะ แล้วเราก็มาจัด ก็เอาถ้วยแก้ว ตอนนี้เวลาจัดถ้วยแก้วสังเกตนะคะ หูมันหันไปข้างใดข้างหนึ่ง อันต่อไปมันก็ต้องหันไปข้างเดียวกันค่ะ อย่าไปฝืนกันนะคะ มันจะหันไปตามธรรมชาตินะคะ ก็เรียงตั้งแต่เล็กจนใหญ่ จุดเด่นมันอยู่ตรงกลางที่ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะมีสีชมพู แล้วก็จะมีดอกทับทิมอะค่ะ มันร่วง ดิฉันเสียดายก็เก็บมาจัดค่ะ เห็นไหมคะ มันช่วยให้ความสดชื่นสวยงาม ทุกคนจะชอบ แล้วเราไม่ต้องไปซื้อด้วยนะคะ เอาดอกไม้ที่เรามีอยู่อะนะคะ เนี่ยค่ะ มาแล้วก็มาจัดนะคะ เห็นไหมคะ ก่อนอื่นเราต้องเอามาล้างทำความสะอาด แล้วก็แช่น้ำ จะใส่วิตามินซีหรือใส่น้ำตาลหรือแคลเซียมแซนดอสไปก็ได้ เพื่อให้มันฟื้นความสดชื่นนะคะ มันก็จะอยู่ได้ทนหน่อย เห็นไหมคะ แค่ดอกไม้ธรรมดาที่เขาทิ้งแล้ว แต่เราก็เอามาเนรมิตให้มันสวยงามได้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายตั้งแต่ หัวมา เวียนไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือความอ่อนช้อยงดงาม เราจะไม่ฝืนนะคะ มันไปทางใดทางหนึ่งก็จะ ไปทางเดียวกันแม้แต่ดอกไม้ ถ้าเผื่อเราไปฝืนก็ มันก็จะดูแข็งๆและผิดธรรมชาติ เนี่ยค่ะ ก็ดอกไม้ที่มันไม่สวยเราก็เอาโรยตามทางมันก็ ทำให้บรรยากาศสวยงามนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ดิฉัน เรียนมาจาก โยเลของญี่ปุ่นค่ะ เรียน3 ปี แต่ด้วยอาศัยที่ความที่ชอบตั้งแต่เล็กชอบงานศิลปะ ก็ มันก็เกิดขึ้นในหัว ชอบจัดแบบญี่ปุ่น ไม่ชอบ จัดแบบฝรั่ง เพราะญี่ปุ่นเนี่ยมันใช้ดอกไม้น้อยแล้วมันก็ท้าทายแล้วมันก็สร้างสรรค์ดีอะนะคะ เห็นไหมคะ สดชื่นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ย มันก็จะมีน้ำอยู่ หน้าร้อนเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อไอ้กุหลาบดอกไม้มาปักด้วยกันนะคะไปเดินเก็บดอกไม้ที่มันมีอยู่เอาน้ำใส่เอาใบใส่นะคะ เก็บมาเสร็จก็ต้อง มา ฟื้นตัวแช่น้ำมันก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะ